สวัสดีครับคุณครูทุกท่าน ตอนนี้เราก็เดินทางมากว่าครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับการสร้างแบบฝึกหัดออนไลน์โดยใช้ LIVEWORKSheet นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ EP นี้ผมจะมาสอนการสร้างแบบฝึกหัดแบบเลือกตอบนะหรือการทำแบบทดสอบที่เป็นปรนัยเหมือนที่เราทำข้อสอบกันที่มีกขคงนะครับ แล้วก็การสร้างแบบฝึกหัดที่เป็นแบบติ๊กถูกนะมีช่องเล็กๆให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกได้นะครับหน้าตาจะเป็นยังไงไปดูกันครับ สำหรับการสร้างนะครับเข้ามาที่ LIVEWORKSheet เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นไฟล์ PDF หรือรูปภาพก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมก็จะทำเป็นข้อสอบนะกขคงแบบนี้นะครับ เหมือนข้อสอบปลายภาคอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนได้ทำและเราก็เริ่มแรกนะครับ เราสร้างกล่องข้อความนะครับ ให้มันคลุมตัวเลือกที่เรากำหนดมาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างข้อแรกนะครับ คลุมให้ครบทั้ง 4 ตัว ทีนี้ครับคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สมมุติว่าเราดูคำตอบที่ถูกต้องก่อนนะครับ ข้อใดเป็นคำควบกล้ำ นะขอไข่จะเป็นข้อที่ถูกนะครับ ข้อไหนถูกนะครับให้เราใช้คำสั่ง select นะครับ S E L E C T นะครับ select นะแล้วก็ใส่โคลอนนะครับ ข้อที่ถูกต้องนะให้ ใช้คำว่า yes นะครับ y e s นะครับ select colon yes นะครับ ส่วนข้อไหนที่เป็นข้อที่ผิดนะครับ ก็ให้เป็น select นะครับ select colon no นะครับฉะนั้นข้อไหนถูกนะครับ select yes ข้อไหนผิด select no นะครับ แล้วเราก็สามารถ Ctrl C Ctrl V นะครับ copy ไปวางได้เลยนะครับ แบบนี้นะก็จะไวขึ้นนะครับ อย่างข้อนี้ ขอไข่ถูกก็ select yes นะครับ ส่วนข้ออื่นๆก็ select no นะครับ ผมก็จะทำ กับข้ออื่นๆ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณครูมีเวลาอาจจะ ปรับ ปุ่มต่างๆนะครับ ให้ มันเท่ากันนะครับ แต่นี้ผม ด้วยความให้มันรวดเร็วนิดนึงนะครับ มันก็ อาจจะเท่าบ้างไม่เท่าบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ Copy วางทีเดียวนะครับ เพื่อ ความสะดวกรวดเร็วนะครับ ทีนี้เราจะ Copy วางจากคำตอบที่ถูกต้องก่อนนะครับ ก็คือเอาเมาส์นะครับไป คลิกเหมือนเวลาเราจะพิมพ์นะครับ แล้วก็คลุมดำข้อความนี้ก่อนนะครับ select yes นะครับ แล้วก็กด Ctrl C เพื่อเป็นการ Copy นะครับ และทีนี้ไปดูช่องที่มันเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ อย่างเช่นข้อ 2 คำควบกล้ำแท้นะครับ ก็คือคำตอบก็คือ กอไก่นะครับขวนขวายก็ คลิกไปนะครับ แล้วก็กด Ctrl V เพื่อที่จะวางนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้กับข้ออื่นๆ เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายนะครับ ข้อใดหมายถึงน้ำทารา ข้อใดหมายถึงดอกไม้มาลีนะครับ มาลีแบบนี้นะครับ ทีนี้ที่เหลือ มันคือข้อที่ผิดใช่ไหมครับงั้นเราCtrl C แล้วก็คลิกแล้ว Ctrl V ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้มาดูหน้าตาของ โจทย์ที่เราทำบ้างนี่นะครับ มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มบัตทอนแบบนี้ นักเรียนสามารถกดเลือกได้นะครับ อย่างเช่นข้อ 1ข้อใดเป็นคำควบกล้ำนะสมมุติเลือกกอไก่ก็คลิกแบบนี้นะมันก็จะขึ้นสีที่เด่นขึ้นมานะครับ ตอบสมมุติลองตอบแบบมั่วๆไปก่อนนะครับนี่มันก็จะขึ้นสีแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดแบบเลือกตอบนะหรือสามารถเอาไปประยุกต์เป็นข้อสอบก็ได้นะครับ ก็จะสร้างลูกเล่นให้กับข้อสอบของคุณครูนะมีให้มีสีสันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่จะนำเสนอครับ เป็นการทำเครื่องหมายถูก หรือเป็นการติ๊กถูกนั่นเอง นะครับ มาดูกันว่า จะเป็นลักษณะไหนนะครับ สมมุติว่าผมมีคำมาให้2คำนะเป็นคำที่มักจะใช้ผิดนะครับ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าคำที่เขียนถูกต้องนะอย่างเช่นคำว่าศีรษะนะศีรษะเขียนแบบไหนซ้ายหรือขวานะครับ ก่อนอื่นให้เราสร้างกล่องข้อความมาก่อนนะครับ อันนี้จะแตกต่างจากกล่องข้อความอื่นๆ คือเราสร้างไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเราจะใส่แค่เครื่องหมายถูกนะนักเรียนจะใส่เวลาติ๊กเนี่ยมันจะขึ้นแค่เครื่องหมายถูกนะครับ ฉะนั้นสร้างแค่ประมาณเท่านี้พอนะขนาดกำลังพอดีนะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปเพื่อที่จะพิมพ์นะครับ ทีนี้เวลาพิมพ์เนี่ยเราจะใช้คำสั่งติ๊กนะครับ ก็จะมีตัว T I C K นะครับติ๊ก T I C K แล้วก็ใส่โคลอนนะครับ ช่องไหนที่เราต้องการให้ใส่เครื่องหมายถูก ก็ให้ใส่คำว่า yes นะครับ ส่วนข้อไหนที่ ไม่ต้องการให้ใส่เครื่องหมายถูก ให้ใส่คำว่า no ก็คือข้อที่ผิดนั่นเองนะครับ อย่างเช่นข้อนี้ศีรษะอันแรกนี้ศีรษะด้านซ้ายมือเป็นคำที่ผิดใช่ไหมครับ เราก็ต้องใส่ติ๊ก colon no นะครับ ส่วนข้อที่ถูกนะครับทำกล่อง นะข้อที่ถูกเราก็ต้องใส่ติ๊ก colon yes หมายความว่าถ้านักเรียนมาติ๊กฝั่งนี้นะเจอ yes เข้าไปก็จะถูกต้องนะครับ แต่ถ้าติ๊กฝั่งนี้เจอ no เข้าไปก็จะผิดก็จะไม่ได้คะแนนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ copy ได้เลยนะครับ แล้ว copy คำที่ถูกต้องก่อนนะก็จะง่ายขึ้นนะครับนี้เราก็ทำให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ โดยกดไปที่ขอบนะครับพอเป็นสีน้ำเงินแล้วก็กด Ctrl C นะครับ Ctrl V วางแล้วก็ลากไป กะเพราคำไหนถูกครับคำที่อยู่ซ้ายมือนะถูกต้อง อนุญาตนะไม่มีสระอินะครับ สังเกต แล้วก็คลินิก อันนี้คือคำที่ถูกต้องนะครับ ส่วนคำที่ผิดติ๊ก no นะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะ Copy เหมือนกันนะครับ วาง แล้วก็เอาไปวางหน้าคำที่เขียนผิดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณครูมีเวลาก็ลองขยับนะขยับกล่องข้อความให้มันเท่ากันก็ได้นะครับ จะได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูหน้าตาว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่นะครับ นี่คือเป็นช่องนะที่นักเรียนสามารถคลิกนะครับ เพื่อติ๊กถูกได้นะครับ แต่แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ถ้าคุณครู จะก๊อปแบบนี้นะครับ คุณครูทำช่องให้เท่ากันก่อน อันนี้ผมทำแบบไวๆนะครับ มันก็อาจจะ เท่าบ้างไม่เท่าบ้างนะครับ เวลาเด็กติ๊กนะครับ มันก็จะติ๊กแบบนี้ไปได้นะครับ ถ้าติ๊กถูกนะครับ มันก็จะได้คะแนนถ้าติ๊กไม่ถูกต้อง ก็จะเสียคะแนนไป สมมติผมลองตอบผิดสักข้อหนึ่งนะครับ ข้างบนก็ ตอบผิดสักข้อหนึ่งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกด finish นะครับ เพื่อเช็คคะแนน ตอนนี้ 7 เต็ม 10 นะ แสดงว่าผิดไป 3 ข้อนะ ก็มาดูคำตอบได้นะครับ นักเรียนสามารถเช็คคำตอบได้นะครับ คุณครูก็สามารถตรวจคำตอบของนักเรียนได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ผิดข้อ 1 ผิดข้อ 4 นะครับ อันนี้ก็ผิดข้อนี้นะครับ ก็เป็นการสร้างแบบฝึกหัดนะครับ รูปแบบการเลือกตอบนะครับ แล้วก็การติ๊กถูกนะครับ ก็ฝากไว้อีก EP หนึ่งครับสำหรับ EP นี้นะคุณครูทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเซฟเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ EP ต่อไปจะเป็นแบบเลือกตอบอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ